มาย้ำเทือกปลูกข้าวกันค่ะ วันนี้ Banrai Charnam Farm นกให้น้องๆนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และบ้านไร่เก้าเจริญ ร่วมกันย้ำเทือกเพื่อปลูกข้าวกันค่ะ คงสงสัยใช่ไหมคะว่าย้ำเทือกคืออะไร คือก่อนที่เราจะปลูกข้าว เราจะต้องทำให้ในนาของเราเป็นโคลน ดินในนาแตกเหลว เพื่อที่จะให้ตอนที่เราดำนา โคลนจะช่วยให้รากของข้าวเกาะได้ดี ทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตดี และการย้ำเทือกก็ยังช่วยให้หญ้าขึ้นช้ากว่าข้าวอีกด้วยนะคะ ว่าแต่เราจะปลูกข้าวกันทำไมคะน้องเนว ไปฟังน้องเนวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิษยาสุขแสงนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเนลค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ฝึกที่ Banrai Charnam Farm นกค่ะ วันนี้เราก็มาย้ำเทือกกันค่ะ เพื่อที่จะปลูกข้าวสายพันธุ์ทับทิมชุมแพค่ะ ปลูกไว้เพื่อศึกษาต่อค่ะ แล้วเราก็มาเจอกันในวันที่ดำกล้าต่อกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
โดยดินในนาที่เราปลูกนะคะ เราก็ทำการหมักดินไว้แล้วนะคะ ด้วยมูลงัวเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ และวันนี้เราก็ได้ทำการย้ำเทือกเพื่อทำให้เนื้อของดินเข้ากันนะคะ หลังจากที่เราย้ำเทือกเสร็จแล้ว เราก็จะพักไว้ 1 อาทิตย์ค่ะ อาทิตย์หน้าเราก็จะมาปลูกข้าวกันต่อนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมาปลูกข้าวกันค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย